วันนี้ก็อยู่ในช่องรัสยา นี่น้องๆน่าจะเห็น คลิปอันหนึ่งแล้วมั้ง แล้ววันนี้พี่จะมารีวิวตัวนี้ 3ตัวนี้ นะคะ นะ ถ้าเกิดมีสัญญาณอะไรเดี๋ยวบอกพี่ได้ นี่ น้องๆจะเห็นหรือพี่ๆอะไร เขาจะเห็นว่า มี สีขาว สีดำ สีส้ม มาดูตัวแรกกันก่อนเลย ไป ตัวแรกนั่นก็คือตัวสีขาว สีขาว เหมือน เขาเรียกอะไร เหมือนสำลีเลยเนาะ ขาวเหมือนสำลีเลย ต่อไป นี่นะคะ ตอนนี้ก็ ขอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจาะข้างหน้าอีก ขอไปถ่ายแป๊บเดียว แล้วกลับมา บ๊ายบาย ปุ๊บจุ๊บ นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย จริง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 